Mercedes-Benz E สองห้าศูนย์ CGI นะครับคันนี้ก็เป็น ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง ปี สองพันสิบสอง โฉมสุดท้ายแล้วนะครับ ก่อนเปลี่ยนโฉมเป็นนะครับ Facelift หรือรุ่นไฟตารวม สำหรับคันนี้นะครับก็มีการปรับสภาพแบบพรีเมียมในทุกจุดแล้ว ความสวยงามของภายนอกนะครับ ความสวยงามของภายในงานสีนะครับ รวมถึงงาน service ของระบบช่วงล่าง ทำครบจบทุกอย่างแล้วนะครับ เดี๋ยวพาชมในส่วนของ รอบคันของคันนี้ก่อน คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ E สองห้าศูนย์ ก็ หนึ่งพัน ซีซี แปด หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี เทอร์โบนะครับ สองร้อยสี่ แรงม้า ประวัติศูนย์นะครับ คันนี้ก็มีการเข้าประวัติศูนย์เดิมครบ บริเวณไฟหน้าด้านหน้านะครับ กระจังหน้าต่างๆ มีการปรับสภาพ ในทุกจุดแล้วนะครับ ในส่วนของไฟหน้ามีการทำสปาใหม่หมดแล้วนะครับ รวมถึงในรุ่นนี้ก็เป็น เอ็ม จี Package จากโรงงานนะครับ ไฟ Daytime Light บริเวณด้านล่างก็เป็นเส้นตรงนะครับ บริเวณล้อนะครับและยางนะครับ ยางคันนี้มีการเปลี่ยนใหม่ทั้งสี่เส้น รวมถึงการทำสีล้อปรับสภาพแบบ พรีเมียมในทุกจุดนะครับ เช็คสภาพของช่วงล่างนะครับ ฝานะครับโลโก้ Mercedes-Benz ตรงนี้ก็เปลี่ยนใหม่ใน นะครับเป็นมาตรฐานของ Mercedes Perfect เดี๋ยวพาชมความสวยงามรอบคันนะครับคร่าวๆก่อนนะครับ ในส่วนของงานสีนะครับ มีการปรับสภาพใหม่ทั้งหมดแล้วนะครับริ้วรอยคันนี้ก็ถือว่าแทบไม่มีเลยณเวลานี้ณตอนนี้เลยนะครับ ล้อหลังนะครับมาพร้อมกับยางขนาด สองหกห้า นะครับซีรีส์สามสิบห้า ขอบ สิบแปด นิ้ว จุดโดดเด่นนะครับหรือนะครับในความเป็น เอ เอ็ม จี ของคันนี้นะครับที่เป็นปีสุดท้ายแล้ว บริเวณไฟท้ายเป็นลักษณะ แอล อี ดี เต็มระบบแล้วนะครับ ปลายท่อนะครับออกลักษณะ คู่นะครับเป็นปลายท่อคู่ลักษณะสี่เหลี่ยม แล้วมาพร้อมกับกันชนท้ายที่เป็น เอ เอ็ม จี Diffuser ที่เป็น เอ เอ็ม จี Package จากโรงงานนะครับคันนี้เป็นรถเบนซ์ศูนย์ไทยด้วย ภายนอกเป็น เอ เอ็ม จี นะครับภายในเป็นเอวังกาดเดี๋ยวพาชม ก็เป็นรุ่นสุดท้ายแล้วนะครับรุ่นนี้ก็มีน้อยนะครับมาพร้อมกับล้อแม็กขนาดขอบ สิบแปด นิ้วที่เป็นลายลักษณะ ห้า ก้านนะครับก็เป็นรถเบนซ์ศูนย์ไทย แล้วก็มีมาตรฐานที่ดีอีกหนึ่งคันเลยสำหรับคันนี้ บริเวณนะครับด้านข้างด้านขวาในทุกจุดเลย ความสวยงามของตัวรถความพร้อมนะครับของตัวรถตอนนี้ก็ถือว่าพร้อมที่สุดแล้ว บริเวณนะครับล้อหน้าอ่ะนี่เห็นในส่วนของนะครับหน้ายางเลย รวมถึงนะครับสีบริเวณล้อแม็กอ่ะเดี๋ยวพาชมนะครับในส่วนของ บริเวณห้องเครื่องนะครับหลังจากที่มีการปรับสภาพรวมถึงการเปลี่ยนอะไหล่นะครับรวมถึงการ service แบบพรีเมียมมาทั้งหมดแล้วใน ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง อี สองห้าศูนย์ คันนี้เลยนะครับ เครื่องยนต์นะครับเบนซิน สองเจ็ดหนึ่ง Evo นะครับ เกียร์อัตโนมัติเจ็ด speed นะครับแล้วก็ที่สำคัญเป็นเกียร์คอ เจ็ด G Tronic แล้วนะครับในส่วนของความสวยงามของบริเวณห้องเครื่องยนต์คันนี้นะครับก็ครบทั้งหมดแล้วนะครับรวมถึงงาน service นะครับของเหลวต่างๆยางแท่งเครื่องแท่งเกียร์ท่อน้ำข้างเครื่องนะครับ ระบบการทำงานของระบบ อี ซี ยู มีการ recheck แล้วทุกจุด นะครับเฟือง camshaft หรือเฟือง advance นะครับ สายพาน สายพานหน้าเครื่องลูกรอกต่างๆนะครับอ่ะอีกจุดหนึ่งที่สังเกตได้รถเบนซ์ศูนย์ไทยนะครับก็มีสติ๊กเกอร์มอกบริเวณนะครับ บริเวณด้านหน้านะครับแผงพลาสติกด้านหน้า จุดลงตัวของคันนี้นะครับมีความพร้อมในทุกจุดแล้วนะครับมีการปรับสภาพ การ recheck การ service ในทุกจุดก็เป็นมาตรฐานของ Mercedes Perfect นะครับรอยอาร์คต่างๆชัดเจนในทุกจุดเลยนะครับ เดี๋ยวพาชมต่อนะครับในส่วนของภายในที่มีการปรับสภาพแบบพรีเมียมในทุกจุดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเบาะ นะครับ ความใหม่ของภายในนะครับ control ต่างๆนะครับลายไม้ต่างๆมีการปรับสภาพใหม่ทั้งหมดแล้วนะครับ นวมประตูนะครับรวมถึงแผงประตู เลเซอร์ปุ่มต่างๆนะครับ เกียร์อัตโนมัติเจ็ด speed นะครับอยู่บริเวณคอพวงมาลัยในส่วนของคันนี้ก็อยู่ในตำแหน่งนี้เลย นะครับ บริเวณคอนโซลกลางจะไม่มีคันเกียร์แล้ว คันนี้นะครับภายนอกดูโฉบเฉี่ยวดูสปอร์ตที่เป็นชุดแต่ง เอ เอ็ม จี แพ็กเกจจากโรงงานภายในได้ความหรูหราของความเป็นรุ่นเอวงกาศนะครับลายไม้สีดำ Black Bird Eye Maple รวมถึงสภาพของเบาะนะครับมีการปรับสภาพใหม่ทั้งหมดในทุกจุดเลยนะครับพรมพื้นเนี่ย ในส่วนของบริเวณนะครับกันรอยบริเวณ scuff plate คันนี้ก็อยู่ครบทั้งสี่บานเลยก็เป็นรถคุณภาพอีกหนึ่งคันนะครับได้ถึงความหรูหรา เดี๋ยวพาชมในส่วนของด้านหลังสักเล็กน้อยนะครับรวมถึงผ้าหลังคาที่มีการเปลี่ยนใหม่ไปแล้ว ในส่วนของบริเวณด้านหลังนะครับ ตัวของเบาะเองนะครับมีการปรับสภาพฟื้นฟูสภาพของหนังก็เดิมในทุกจุด นะครับผ้าหลังคามีการเปลี่ยนใหม่นะครับในทุกคันก็เป็นมาตรฐานของ Mercedes Perfect นะครับ จุดต่างๆบริเวณซองเก็บเอกสารด้านหลังเบาะนะครับ ต้องอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ในส่วนของบริเวณนะครับ control แอร์บริเวณคอนโซลกลางนะครับด้านหลัง มีการ recheck ในทุกจุดนะครับในส่วนของการปรับช่องแอร์ control แอร์ต่างๆต้องใช้งานได้นะครับปรับอุณหภูมิได้นะครับ ในส่วนของอการทำงานของในทุกจุดก็อยู่ในมาตรฐานของ Mercedes Perfect นะ บริเวณนะครับแอร์บริเวณเสา B นะครับที่เป็นรุ่นเอวกาศจะมีในลักษณะนี้นะครับ การทำงานของระบบม่านข้างนะครับต้องอยู่ในลักษณะนี้ คันนี้นะครับเนี่ยบริเวณนะครับกันรอย scuff plate ก็เดิมเดิมโรงงานก็ยังอยู่ครบทั้งสี่บานเลยอย่างที่เรียนแจ้งไป ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าใช้งาน รวมถึงนะครับปัญหาของตัวรถนะครับ ปัญหาของรุ่นนี้ก็มีไม่มากนะครับ จุดนะนะครับในความเสี่ยงของรุ่นนี้นะครับ เป็นมาตรฐานของ Mercedes Perfect เรามีการนะครับ recheck ในการเปลี่ยนอะไหล่นะครับในทุกจุด เพื่อให้เกิดนะครับมาตรฐานของความเป็นตัวรถที่ใกล้เคียงรถใหม่ป้ายแดงมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของช่วงล่างนะครับ เรามีการ recheck เปลี่ยนอะไหล่อีกหลายจุดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโช้คอัพด้านหน้านะครับผ้าเบรกจานเบรกการทำงานของระบบช่วงล่างปีกนกต่างๆบูชต่างๆ rack พวงมาลัยนะครับ รวมถึงบริเวณช่วงล่างด้านหลังด้วย มีการ recheck นะครับ ปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ ได้ค่ามาตรฐานของโรงงานมากที่สุดสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจใน Mercedes-Benz E สองห้าศูนย์ CGI AMG Package นะครับ คันนี้พิเศษกว่านะครับ ก็คือเป็นเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีดแล้ว รวมถึงได้ชุดแต่ง AMG Package จากโรงงาน ภายในความหรูหรานะครับ ได้เป็นรุ่น Avantgarde รวมถึงนะครับ ได้ช่วงล่างที่เป็น Sport Suspension สำหรับคันนี้นะครับ ก็มีราคาสุดพิเศษเลยสำหรับวันนี้นะครับ มีการรับประกันหลังการขาย หก เดือนเต็มไม่จำกัดระยะทางนะครับ เสียจุดไหนเคลมฟรีทุกจุดค่าซ่อมศูนย์บาท ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รับประกัน หก เดือนเต็ม หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ไม่จำกัดระยะทาง สามารถติดต่อได้ที่ Mercedes Perfect เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง Mercedes Perfect วี อาร์ Family.